สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูขยะรีไซเคิลประเภทบอร์ดนะครับ ที่ได้มาจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ จะมีอยู่ประมาณสามประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งบอร์ดขยะนะครับ บอร์ดขยะจะมีลักษณะเป็นสีเขียว สีน้ำตาล สีเขียว สีขาว สีน้ำเงิน สีขาว จะไปเจอส่วนมากก็เจอในพวกตู้เย็น ทีวีนะครับ ประเภทที่สองครับ บอร์ดเขียว ลักษณะจะเป็นสีเขียวทั้งสองด้านเลยนะครับ ไม่มีชิปนะครับ สามารถจะเจอในกล่องรับสัญญาณต่างๆนะครับ แอร์อีมิเตอร์นะครับ ดูประเภทที่สามนะครับ ประเภทที่สาม แบบมีชิปจะเป็นสีเขียวทั้งสองด้านเลยนะครับ จะมีชิปอยู่ด้านหน้านะครับ ส่วนเรื่องราคาเรื่องราคาบอร์ดขยะจะถูกกว่าเพื่อนนะครับ บอร์ดสีเขียวก็จะถูกกว่าบอร์ดมีชิป บอร์ดมีชิปแพงกว่าเพื่อน ถ้ามีมากกว่าหนึ่งชิปก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ เวลาเอาไปขายก็แยกนะครับ จะได้ราคาดีกว่ากันนะครับ ถ้ารวมไปเขาก็คิดเป็นบอร์ดขยะหมดนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ